ลุยเลยเหรอ เอาเลยเหรอ ทางยังไม่แห้งเลยนะ เฟืองเต็ดครับโตโยต้าฮีโร่ครับ มา เรามาเป็นกำลังใจให้กับรถดั้มกัน โอ้โห ก็ต้องลุยกันแบบนี้แหละครับดูครับ กลัวไม่ได้ครับ ต้องลุยครับต้องสู้ครับนี่ครับโอ้โหโอ้โหเอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวาครับเอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวา เอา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  โอ้โห <laughs> เอายังไงเอายังไง โอ้โหไปได้เว้ยเฮ้ยเฟืองเต็ดไปได้ พอพอพอ โอ้ย ไปได้ครับเฟืองเต็ด เอาครับเอาครับโอ้โห เอาค่อยๆสโลว์ครับ โอ้ อ๋อเราจะเทราดให้มันมีดินตรงนี้ก่อนใช่ไหม ไม่ได้ครับ เทราดเลยครับ โอ้โหน้ำขังครับเพราะว่าฝนตกมาครับ อ่ะเราลองดูกันว่าเฟืองเต็ดจะออกได้ไหม เอา เอา อือหือ ลื่นครับลื่นครับ ลื่นครับลื่นครับ ไม่ไปครับ เออค่อยๆครับค่อยๆ เออค่อยๆครับค่อยๆ ฮึบ โอ้โห นี่ขนาดว่าเฟืองเต็ด เฟืองเต็ดนะเนี่ย เอาครับ ไม่ได้ครับ ลื่นครับไปไม่รอดครับ โอ้โห พอครับอย่างนี้พอแน่นอนเพราะว่าไม่สามารถดิ้นได้แล้วครับ ไม่ขึ้นครับ เอาครับมา โอ้โห ลื่นครับไม่ขึ้น แหมถ้าโฟวินนี่สบายเลยนะ แต่ถ้าขับสองนี่ก็จะเหนื่อยหน่อย โอ้โห ตูดปัดตูดเป๋เลยครับ อือหือ นู่นฮะคันนู้นก็โดนลากครับทางไม่ไหวครับ เพราะว่า ทางมันค่อนข้างที่จะแฉะครับ สงสัยต้องเปลี่ยนล่องซะแล้วครับ เรามาดูโตโยต้าฮีโร่กันครับ ปึ๊บ ถอยครับถอยถอยครับถอย ถอยเลยถอยเลยถอยแบบนิ่มๆครับ ตอนนี้ทางถมไปใหม่ก็จะยุบยุบหน่อยๆครับ อ้าวพอ อ้าวยกเลยครับ ปึ๊บ คันนี้เกียร์สองลูกนะฮะ ยกเลยครับยกเลยฮึบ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  อ้าว เสร็จแล้วเดินหน้าเลยฮึบ โอ้โหปัง เสร็จแล้วก็ไปเอามากันต่อครับ เอาแล้วแต่ศรัทธา แล้วแต่ศรัทธาใช่ไหมน้องบอลเลือกศรัทธาล่องนี้ครับโอ้โห <laughs> เมื่อกี้น้องเพียรก็เหนื่อยไปแล้วหนึ่งคน น้องบอลบอกมาอยากเหนื่อยบ้างครับดูที่ว่าจะไหวไหม เอาครับเอาครับมา เอาครับ ไปบอกให้นักแกะเข้าลองนู้นเลยครับ ให้น้องบอลเข้าลองนี้ครับน้องบอลอยากลองมั่งครับเมื่อกี้เฟืองเต็ดยังขึ้นก็ไม่รอด คันนี้ไม่ใช่เฟืองเต็ดนะครับ เอาครับดูนะครับซ้ายบ้างขวาบ้างซ้ายบ้างขวาบ้างเอาเอาละเอาละ สงสัยจะต้องเดือดร้อนรถไถแน่นอนครับงานนี้ เอา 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 ยกเลย เอาเราดูน้องบอลจะดิ้นขึ้นไหมเอา เมื่อกี้เฟืองเต็ดยังโหเหนื่อยเลยครับ สาวแล้วสาวอีกครับ อ่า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 อ๋อมีเทคนิคก็มีเทคนิคค่อยๆคานโอ้โหสุดยอด อืม คันนี้เขามีเทคนิคของเขาแน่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 ค่อยๆฟรีครับค่อยๆฟรีครับเอา เอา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  ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ เอาละเอาละเอาละ เอาละ โอ้โห ทีนี้ไม่ต้องดิฟแล้วครับ ไม่ต้องเบิร์นโชว์แล้วครับไม่ต้องล็อกล้อหน้าแล้ว <laughs> ไม่ต้องล็อกล้อหน้าครับทีนี้ครับ <laughs> ล้อหน้าล็อกเองอัตโนมัติครับ อ้าวว่าไงเอาค่อยๆสาวมา ค่อยๆสาวเดินหน้าครับเอาครับเอาครับเอาครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห แม่สุดจริงครับคันนี้โอ้โห เทคนิคดีครับคันนี้ครับ แน่นอนฮะไม่ติดครับ ค่อยๆโศกค่อยๆโศกไปเรื่อยๆนะครับดูทางครับโอ้โห รถดั้มก็ต้องสู้ก็ต้องลุยกันไปครับ เรามาชมดราก้อนกันบ้าง ล้อแทบจะติดซุ้มเลยครับดูครับสายย่อครับโอ้โห ใส่ดินเต็มกล่องครับ เพลาลอยล้อแม็กอ้าวถอยเฮ้ยพ่อพ่อพ่อ โอ้โห ถอยสุดยันเกเลยครับ ดูเลย <laughs> โอ้โห ถอยลงไปสุดเลยครับ ปาด แต่ไม่ถึงกระจมครับ น่าจะขึ้นได้ครับ อ๋อสบายครับคันนี้ ต้องบอกว่าสบาย ถ้าไม่จมสักอย่างนะฮะติดยากครับรถดั้มครับ ฟังเสียงท่อเลยฮึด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  นิสสันสายลุย โอ้โหเอียดแอดเอียดแอดไปหมดเลยครับ เอาฮึบพอ โอ้โห ถอยไปแค่ยุบครับเอาแค่ยุบครับ ยุบแล้วก็ถอยไม่ได้แล้วครับพอครับ โอ้ งานถมล่องครับงานนี้ยาวเลยครับ ไม่ เฟืองเต็ดไม่ต้องกลัวครับตะปุยสองล้อขึ้นได้สบายๆ แค่นี้หมูหมูครับ นี่ถอยมาครับถอยมาถอยมา เอาร่องนี้พอครับร่องนู้นไม่ไหวครับเหนื่อยฮะ เดี๋ยวให้ร่องนู้นแห้งอีกหน่อยก่อนแล้วค่อยลงไปครับเอาร่องนี้ก่อน ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะหมดกำลังกันซะก่อนครับ โตโยต้าฮีโร่ครับเอาถอยเลยถอยเลย ใส่ slow ครับถอยหลังไป ถอยไปแบบเอื่อยๆเรื่อยๆค่อยๆครับค่อยๆครับ ถอยไปเลยถอยไปเลยอึบพอพอพอ พอ โอ้โห แย่ลงไปสุดเลยครับนี่ฮะ อ้าวยกดั้มเลยครับยกดั้มเลย โตโยต้าฮีโร่ ฮีโร่กับฮีโร่เจอกันครับนี่ฮะโอ้โห ขึ้นได้แบบสบายๆครับแค่นี้ครับ บางคันก็เปลี่ยนเครื่องมาใหม่นะครับไม่ใช่เครื่องของเขาเองนะฮะ